อีกแล้วครับท่าน มาพบกันอีกเช่นเคย ก็มาคู่เลยครั้งนี้ มาคู่เป็นประจำนะครับ กลัวโดดเดี่ยว วันนี้มาในพิมพ์หัตถศิลป์นะครับ หัตถศิลป์ดูยังไงเหรอครับ หัตถศิลป์ดูอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ นี่ เห็นเส้นนี้ยาวออกมาเนี่ย ยาวออกมา นี่ เส้นข้างข้อมือนี่ครับ ยาวออกมานี่นะครับ หัตถศิลป์ เดี๋ยวดูเอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์ของพิมพ์ นี่นะครับ ถ้ายาวๆก็จะสวยหน่อย ถ้าสั้นๆก็มันจะไม่ค่อยสวย พูดถึงเอกลักษณ์นะครับ ไม่พูดถึงองค์พระ องค์พระก็มีแบบนี้นะครับ นี่ เส้นกลางฐานเนี่ยคมชัด แล้วก็มีเส้นเล็กใต้เส้นใหญ่ บัวในองค์ชัดๆจะชัดเจน มีอยู่7กลีบก็นับแล้ว <laughs> ผมนับได้7กลีบนะครับ ใครนับได้เท่าไหร่ไม่รู้ นี่นะครับ นี่ องค์นี้จมูกมีรูเลยนะ <laughs> นี่นะครับ รู้แล้วนะครับ พิมพ์หัตถศิลป์นะ ดูที่ข้อมือนี่นะครับ เนี่ย แหลมเจี๊ยะเลย ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ยันแต่ละตัวนะครับ มีน่าศึกษาแล้วกันนะครับ นี่ เนี่ย ให้ดูบ่อยเนี่ย ตรงนี้ก็มีนี่ เนี่ย บอกเลย เนี่ย ตรงนี้ก็มีหยักนะ นี่ นี่ หยักนี่เห็นชัดๆเลย นี่ อยาก นี่ก็เป็นเส้นย้อยลงมาเป็นเส้น ตรงเนี้ย ก็อยากอะไรมี ดูนะ เส้นใต้นั่นไหม อยากตัว มะ อยากตัวมะ นี่ เส้นซ้อนอยู่ ศึกษาได้ครับเนี่ย อีกองค์หนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดู เอกลักษณ์หน่อยนี่ องค์จะสั้นหน่อยนะครับนี่ เอกลักษณ์ของพิมพ์หัตถศิลป์ อันนี้จะแบบไม่ยาวเท่าไหร่ จะดูไม่ค่อยสวยงาม แต่ก็เป็นพิมพ์หัตถศิลป์นะครับ นี่หัตถศิลป์ เนี่ยแบบนี้นะครับเอกลักษณ์นะ บางคนก็ส่องๆแล้วก็ มองข้าม แต่ผมไม่มองข้ามมักนี่ นะครับผดเผิดเยอะแยะหมดเลย เส้น กลางฐานก็เหมือนเดิมนะครับคมชัดแล้วก็เส้น ใต้ เส้นใหญ่มีเส้นเล็กอีกเส้นหนึ่งนะ ผดเยอะ นี่หน้าร้อนผดเยอะเลย นะ เนี่ย ผดเยอะหมด ร้อนจัด ดูง่าย นี่หัตถศิลป์โอ้โหเขียนไปตัวเบลอเลย อยู่ข้างในนี่นะ <laughs> อยู่ข้างในไม่อยู่ข้างนอกโอ้โห เอาดูเป็นแบบ พิมพ์ก็แล้วกันนะ ไม่ต้องดูอะไรมาก ความสวยมีแค่นี้เอาเป็นแบบว่าผมเน้นเรื่องพิมพ์ เรื่องความสวยผมไม่เน้น โอเคนะครับ ได้ผ่านท่านไปอีกแล้วสององค์ สององค์ นี่ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ